พี่ มีคนเดินมา ถ้าแคมป์ปุ๊บทำท่าเหมือนจะเดินกลับ จะไม่ปลอดภัยนะ นะพี่นะ พี่ด้าเร็ว กลัวเหมือนกันนะพี่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะขึ้นไปตั้งแคมป์นะครับ บนป่าดิบชื้นนะครับ ตรงนี้ก็เข้าป่าดิบชื้นแล้วนะครับ ใกล้ๆกับชายแดนนะครับเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปตั้งแคมป์กันนะครับ
ใช่
คืนนี้เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์กางไฟชีตชมบรรยากาศธรรมชาติในยามเช้ากันนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับ และก่อนจะรับชมกันต่อเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
เดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไป และก่อนเราจะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ผมนะครับขออนุญาตนะครับ ฝากผู้ใหญ่ใจดีนิดนึงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆฝากจิ้มลิงก์นะครับ เพื่อสนับสนุนผมหน่อยนะครับเพื่อนนะพี่เพื่อนสนับสนุนใต้ลิงก์ของผมก็เหมือนสนับสนุนผมอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยจะได้จะอยู่กับผมเนี่ยไปนานๆนะครับ ผมนะครับจะได้มีทุนทรัพย์นะครับในการซื้อข้าวของนะครับไป location ต่างๆ หรือว่าซื้อข้าวของเนี่ยในการขึ้นเขานะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่าในการเดินทางทุกๆการเดินทางเนี่ยมันย่อมมีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ @vr1 นะครับเพื่อนๆนะ @vr1 เนี่ย มีนะครับหวยไทยหวยลาวหวยรัฐบาลนะครับ แกเนี่ยให้หวยสูงสุดถึงบาทละ900นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเนี่ยลองจิ้มลิงก์ทำการสมัครให้ผมหน่อยนะครับเพื่อนๆนะและบอกว่ามาจากเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ จะมีส่วนลดหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยรอท่านอยู่ด้านในนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ไม่ว่าท่านจะถูกเป็นแสนเป็นล้านเขาก็จ่ายให้ท่านนะครับ ไม่มีโกงแม้แต่บาทเดียวนะครับ @vr1 นะครับ @vr1 เนี่ยผมสนับสนุนนะครับ ลิงก์นี้เลยนะครับ ไม่มีโกงนะครับ เชื่อได้เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันต่อครับ ไป เดินนะครับ มันจะผ่าน น้ำตกด้วยนะครับ ดู น้ำตกเนี่ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห เจอไหมใครเจอทันบ้าง เมื่อกี้เนี่ยเป็นปลาก้างเขานะครับปลาก้างเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ตัวดำปึ๊ดนะครับหางปลายๆเนี่ยจะสีแดงนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไอ้ตกปลากั้งนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับชมแต่ว่าจะไม่เอาไปรับประทานนะครับตกแล้วก็เดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับ นี่น้ำตกเนี่ยสวยมากๆนะ ดู นี่นะครับ ป่าดิบชื้นระวังทากนะพี่ ทากเยอะ ดูนะครับค่อนข้างสวย นี่ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพิซซ่าโดนนี่ไง ช้างร้องนะครับ พิซซ่า เนี่ยต้นช้างร้อง ใช่ไหมวะดูก่อน เออใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อไป อุ้ยหินแผ่นสวยมากเลย นี่เอาไปปิ้งย่างหมูได้นะแผ่นเนี้ยแผ่นใหญ่ แล้วก็ไม่หนา นี่ แล้วก็บางยาวกว้าง โอเคดูร่มเงาสวยมากนะครับไป เดินทางกันต่อ โอ้โห มีทางเดินเนี่ยเตียนเลยนะครับช่องนี้ ไม่รู้เป็นรอยสัตว์เดินหรือเปล่า นี่ต้นสบู่นะครับแถวบ้านผมเรียก ผลของมันอุ้ย กินไม่ได้นะครับ โอเคไป นี่นะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยเยอะนะ โอ้ ค่อนข้างเดินทางค่อนข้าง ยากนะครับ โอ้ยธรรมชาติสวยมาก ดูน้ำตกตรงนั้นนะครับ นี่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายยุบ นี่โอ้โหเขาสวย นี่นะครับ โอเคเดินทางกันต่อไป ตอนนี้เนี่ย ผมกับพี่ซ่านะครับ ได้เดินมาไกลพอสมควร แล้วนะครับ ผมคิดว่าในค่ำคืนนี้จะตั้งแคมป์บริเวณที่เคยมีคนตั้งแคมป์นะครับ น่าจะค่อนข้างปลอดภัยอยู่ นะครับ เดี๋ยวหาจุดพักดีๆก่อน เนี่ยป่าดิบชื้นเลย เนี่ยเจอพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะหาที่ตั้งแคมป์ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงไหนดีนะ อ๋อเจอแล้วครับ นี่ เดี๋ยวคืนนี้เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้ นะ นี่นะครับ เห็นไหมตั้งแคมป์ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไงนะผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกางไฟชีตกันฝนไว้นะครับ ลมลื่น โอเค เดี๋ยวผมจะกางไฟชีตต่อนะครับ เดี๋ยวรอพิซซ่าเดินขึ้นมาถึงก่อน เดี๋ยวจะได้ช่วยกันกางนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะตัดไม้ไผ่รอแกนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงตัดไม้ไผ่ก่อน โอ้ย อันตรายนะเนี่ย เกือบแล้วนะครับทุกคน ดีนะครับเมื่อกี้ไม่มีใครยืนอยู่หน้ามีดนะ ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับ ต้องควรระวังด้วยนะครับ การใช้มีด โชคดีเมื่อกี้ไม่มีคนยืน โอเค เดี๋ยวรอพิซซ่ามาเดี๋ยวช่วยกันกางครับเดี๋ยวไว้ไงเดี๋ยวไว้เจอกันครับ จ้ะ เดี๋ยวช่วยผมกางไฟชื้นนะ เหนื่อยไหม
โอ้
ไปได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
บรรยากาศครึ้มๆนะครับกลัวฝนตก เดี๋ยวนอนกลางคืนเดี๋ยวเปียกฝน เอาพี่ นิดนึง โอเค แต่พี่ดึงข้างล่างผมดึงข้างบน ได้พี่
นี่ก็
นะ โอเค มีดอะพี่
ไปแช็ค
เอาอยู่นี่ ตรงกลางไม่ต้อง ได้ปะ
มาโอ้โหยังสวย
พี่ตัดเชือกให้ผมอีกหน่อย มีดอยู่ข้างหินนะพี่
ยาว
มีด โอเค สวยงาม ตอนนี้ ไฟจี้ของเรา ได้กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราผูกเปต่อเลยพี่ จะได้ประกอบอาหารกันนะครับ เรียบร้อยครับ ยอด ได้ไหมพี่
ได้ ได้
โอเค
อืม
แจ๋ว เดี๋ยวเก็บเข้าของคร่าวๆก่อน ได้ใช้งานครั้งต่อไป เดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมนะครับขออนุญาตนะครับนั่งพักนอนพักก่อนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเวลาตอนเย็นเนี่ยเราค่อยมาประกอบอาหารกันนะครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เพิ่งจะบ่ายสองกว่าๆนะครับ
ครับ
ผมว่าผมกับพี่ซันเนี่ยจะขอตัวนอนพักสักแป๊บนึง
ใช่วันนี้คือ
สักงีบนึงนะครับ
เราออกแต่เช้าเลยนะเราก็เลยมาถึงเร็วกันหน่อยก็
วันนี้เดิน
พอมีเวลาพักผ่อนนะพี่เนาะ
ครับผม ก็ถามว่าระยะทางเนี่ยไกลไหม มันก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับ
อือฮึ
เพราะเดินมาก็คิดตั้งแต่ประมาณ8 โมง 9 โมงนะพี่นะ
ใช่
มาถึงนี่บ่ายโมงนะครับ
ครับ
กว่าจะกางเสร็จก็เกือบบ่ายสองเพิ่งขึ้นมานอนพักเมื่อตะกี้นี้นะครับ
อือฮึ
บ่ายสองพอดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเดินขึ้นมาเนี่ยมันล้าตรงขานะครับเพราะว่าวันนั้นน่ะผมปวดข้อเข่าเนี่ยตรงเข่าเนี่ยที่ผมเดินเข้าไปใน โลนู้นไม่ได้เนี่ยเพราะว่าปวดข้อเข่าเนี่ยยังหายไม่ค่อยดีนะครับก็ไปหาหมออยู่นะครับ
อือฮึ ครับ
หมอให้ยามาทานนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมนะครับจะขออนุญาตนอนพักกับพิซซ่าสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบอาหารกันช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวก็สาเหตุที่เรากางไฟชีตนะครับเพราะว่ากลัวฝนนะครับจะถล่มลงมานะครับเพราะตอนนี้เนี่ยบรรยากาศมันครึ้มลงแล้วนะครับ
ใช่ช่วง นี้เริ่มเข้าฝนเริ่มมาแล้วนะพี่นะ
ใช่ ฝนตกมาหลายชุดแล้วนะตอนนี้น้ำห้วยเนี่ยมันแรงกว่าปกตินะครับ
ใช่ อือฮึ
ก็โอเคเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับเดี๋ยวไงขอตัวนั่งพักนอนพักไปเรื่อยๆก่อน
ขออนุญาตนั่งพักผ่อนนะครับ
เวลายามเย็นเดี๋ยวมาประกอบอาหารกันครับ พี่ มีคนเดินมา ทหาร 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 พูดภาษากะเหรี่ยง
ไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่เราใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเจ้าหน้าที่ฝั่งไหน ไปแล้ว
ไปยัง
ไม่รู้ไปทางไหนแล้วพี่ ไปไหนแล้ววะทุกคน ไม่แน่ใจ พี่ เก็บของ ไม่รู้ไปทางไหนแล้ว โอเคนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้ผมตกใจนะครับ ผมกลัวเป็นอันตรายกับพวกผมนะ เดี๋ยวงี้เนี่ยผมนะครับขออนุญาตเก็บข้าวของกลับบ้านกันก่อนนะ คือไม่
เมื่ อกี้ ดูชุดแต่งกายเจ้าหน้าที่นะพี่นะ เราไม่รู้กองกำลังฝ่ายไหน
มาแล้วมาแล้วโน่นโน่น น่ะน่ะ เฮ้ย
อืม
เวลาเจอเราตั้งแคมป์ปุ๊บทำท่าเหมือนจะเดินกลับ ตัดขึ้นไปลงห้วย ถือปืนมาด้วยนะ เหมือนจะเป็น AK กับปืนอะไรไม่รู้อ่ะพี่
อืม
เอางี้ ดูท่าทางเหมือนจะไม่ปลอดภัยนะ นะพี่นะ ดูชักจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ใช่ครับพี่
พวกผมกลัวเป็นอันตรายกับพวกผมนะ เดี๋ยวไงเนี่ยขออนุญาตเก็บข้าวของขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับขออภัยนะครับถ้าตั้งแคมป์ให้เพื่อนๆน่ะได้รับชมบรรยากาศตอนเช้าไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะไม่ปลอดภัย
คือเราไม่รู้ว่า
นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกองกำลังฝั่งไหน
เขาเป็น กองกำลังฝ่ายไหนนะพี่
เราก็ไม่มั่นใจเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราไม่รู้นะครับแต่เมื่อกี้เดินมานะครับถือปืนมา2กระบอกนะครับ โอเคไงเดี๋ยวพวกผมนะครับขออนุญาตนะเก็บข้าวของเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะ ไม่น่าจะได้ตั้งแคมป์นะครับถ้าตั้งแคมป์ต่อเนี่ยผมว่าเป็นอันตรายกับพวกเราแน่นะครับ
กลัวอันตรายนะพี่นะ
ใช่ไม่รู้ว่าจะมากำลังเสริมมาหรือเปล่า นะครับ
รู้สึกเขาจะมีอาวุธด้วย
มีอาวุธนะดีพี่มีปืน2กระบอก โอเคเดี๋ยวยังไงพวกผมขออนุญาต เสียงปืน ไม่แบบ
ใช่ไหม
เก็บเลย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  แม่ขอเก็บข้าวของก่อน โอเคนะเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเก็บข้าวของก่อนนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืน2
โอเคนะพี่นะ ผมขออนุญาต ไม่ไหวแล้วพี่
นัดแล้ว
ใช่กลัวอันตรายขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของ
ไม่รู้ว่ายิงกันฝั่งไหน
เดินทางออกกันนะพี่นะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้เจอกันครับขออนุญาตปิดกล้องก่อนต้องรีบเก็บจริงๆนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันข้างล่างครับ
ใช่ครับ ขออนุญาตปิดกล้องแค่นี้นะพี่นะโอเคครับ
เฮ้ย เดี๋ยว เก็บของเสร็จแล้วนะ พี่ด้านเร็ว กลัวเหมือนกันนะพี่นะ อย่าเร็ว ขออนุญาตกลับก่อนเด้อพี่ ก็เป็นอันตรายนะครับ ตอนนี้เราเดินมานะครับ ไกล วิ่งใกล้จะถึงถนนใหญ่ แล้ว
ใช่พี่เรา ห่วงความปลอดภัยครับคืนนี้คงนอนที่นี่ไม่ได้ เราไม่รู้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนด้วย
ก็โอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกับพี่ซ่านะครับขออนุญาตนะครับเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝั่งไหนนะไม่รู้ว่าเป็นทหารหรือว่าชาวบ้านนะครับ
ใช่ ใช่ครับเราไม่รู้ว่า
ถือปืนมา2กระบอก นะครับเราไม่รู้ว่า
จะดีจะร้ายไงใช่
ไม่รู้ว่ามาดีหรือมาร้ายไงประเด็นก็เลยรีบเก็บข้าวของวิ่งลงมากันนะครับก็โอเคครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมนะครับขออนุญาตนะครับเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับเพราะว่าถ้านอนต่อเนี่ยผมว่าไม่ปลอดภัยแน่นะครับเราเนี่ยจะกลับบ้านกันเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่เย็นมากนะครับถ้ากลับบ้านตอนนี้ยังทันอยู่นะครับโอเคครับยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้ไม่เคยเจอเลยเพื่อนๆเอ้ยเจอแบบนี้นี่ถ้าไม่วิ่งหนีนี่ไม่รอดแน่ผมว่า
กลัวอันตรายนะพี่นะเราไม่รู้
ไม่รู้มาดีหรือมาร้ายไง
มาดีมาร้ายครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะพี่นะ
กว่าจะกลับไปถึงบ้านก็ช่วงเกือบมืดๆหัวค่ำอยู่อ่ะพี่
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ